สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน หนึ่งหกแปด bike ซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์ทุกรุ่นอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า Ducati Monster แปดสองหนึ่ง ครับ รถปี สองพันสิบหก ครับ ก็ รถสภาพสวยๆกันเลยครับคันนี้ ก็ของแต่งคร่าวๆครับ จะเป็นกระจกปลายแฮนด์ท่อแท้ เอส ซี Project ครับ แล้วก็จะเป็นแฮนด์แต่งของ อาร์ ซี บี นะครับผม ก็ลูกค้าสามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านนะครับ ก็ราคาครับซื้อสดจะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั้งหมด สอง บริษัทด้วยกันครับ บริษัทแรกครับเป็นบริษัทกรุงศรีบิ๊กไบค์เงินดาวน์เริ่มต้นจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทครับ ส่วนบริษัทที่สองครับเป็นบริษัทตะวันออกเรซซิ่งครับ เงินดาวน์เริ่มต้นจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าสะดวกจัดไฟแนนซ์ไหนสามารถเลือกกันมาได้เลยนะครับผม เลขไมล์นะครับจะวิ่งอยู่ที่ สักครู่นะครับ สามหมื่นสองพันแปดสิบสอง กิโลครับ สามหมื่นสองพันแปดสิบสอง กิโล ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ อ่า เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ รอบสูงลงมาเบารถไม่มีดับนะครับ ก็ซื้อรถจากทางร้านเราไปเรารับประกันเครื่องยนต์ หนึ่ง เดือน หรือว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ เรารับแลกเปลี่ยนเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่น รายละเอียดเพิ่มเติมยังไงสามารถดูได้ที่หน้าเพจ Facebook ของทางร้านเลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook หนึ่งหกแปด bike ด้วยนะครับ หรือจะดูคลิปรีวิวรถอื่นๆได้ที่ Channel YouTube ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ